ไม่มีใครรู้ว่าดาราตัวท็อปอย่างณิชาแอบแซบกับเด็กในสังกัดทุกวัน จนกระทั่งทั้งคู่กำลังจะถูกแฉ เรื่องราวของณิชา ดาราตัวแม่ผู้เจิดจรัสบนพรมแดง เธอคือนางเอกเบอร์ต้นของประเทศ แต่ไม่มีใครรู้ว่าในความลับของเธอนั้นมีหญิงสาวที่เธอทั้งรักและหวงแหนกว่าใครทั้งนั้นพลอย หญิงสาวที่คลั่งรักและซื่อสัตย์กับณิชามากกว่าใคร ความรักของทั้งสองแนบแน่น ลึกซึ้ง แต่ต้องหลบซ่อนอยู่ในเงามืดของวงการ จนกระทั่งพลอยกลายเป็นเด็กในสังกัดที่ใครก็คิดว่าได้ดีก็เพราะผู้ใหญ่ดันน่ะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคนที่ดันพลอยขึ้นมา คือคนที่นอนกอดเธอทุกคืนทว่าเมื่อชื่อของพลอยเริ่มเป็นที่จับตา ข่าวลือก็เริ่มแพร่กระจายว่าเด็กปั้นคนนั้นน่ะแนบชิดกับณิชาจนเกินงาม ก่อนภาพหลุดจะระเบิดกลางโซเชียลกลายเป็นพาดหัวข่าวสุดฉาวข้ามคืน โลกของณิชาถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆจากนางเอกแถวหน้า สู่เป้าสายตาแห่งความเคลือบแคลงรักหรือไม่รักปั้นหรือแอบกิน ภาพลักษณ์ที่เธอถนอมไว้กำลังจะร่วงหล่นพร้อมกับหัวใจที่หวั่นไหว เมื่อความลับที่ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ณิชาต้องเลือกระหว่างบัลลังก์ที่คนทั้งประเทศมอบให้ กับผู้หญิงคนเดียวที่เธอรักทั้งหัวใจ เป็นเรื่องที่โคตรแซ่บร้อนแรงถึงใจมากๆ Show Them Love จากคุณ Sinospace ค่ะ